รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับรายการ The Diary มีดีที่เดินทางนะครับสัปดาห์นี้นะครับเราอยู่ที่เขาใหญ่ยังมีอีกหลากหลายกิจกรรมหลากหลายร้านอาหารและที่พักนะครับที่ผมจะพาทุกคนไปเปิดประสบการณ์กันจะเป็นยังไงไปรอดูได้ในรายการครับ สวัสดีครับทุกคนครับ The Diary มีดีที่เดินทางกลับมาเจอทุกคนแล้วนะครับทุกวันพฤหัสแบบนี้นะครับผมจะพาทุกคนเนี่ยไปเที่ยวในประเทศไทยกันนะครับซึ่งสัปดาห์นี้นะครับเราก็ยังอยู่ที่เขาใหญ่นะครับมีกิจกรรมสนุกๆรอทุกคนอยู่และมีร้านอาหารที่พักบรรยากาศดีๆนะครับสายลุยๆอะไรอย่างนี้ต้องรอดูเลยแต่ว่าจะมีที่ไหนบ้างนะครับไปรอดูได้ในรายการครับ ทุกคนครับวันนี้นะครับเรายังอยู่กันที่ FOUNTAINTREE Resort นะครับวันนี้เราจะมาเล่น
ครับผม
ATV กันนะครับแล้วเราก็อยู่กับคุณแอ๋นะครับคุณแอ๋สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณแอ๋ครับ
ครับ
วิธีการเล่น ATV ที่นี่เป็นไงครับยากง่ายยังไง
ก็เป็นง่ายดีกว่าครับเพราะของเราเป็นสนามฝึกซ้อมครับผม
ง่าย ครับผม
ครับเราจะไม่ให้เน้นขับเร็ว
ไม่เน้นขับเร็วนะครับสำหรับที่นี่นะครับก็คือเหมาะสำหรับน้องๆหนูๆเนาะ
ครับผม ใช่ครับ
ซึ่งป่ะเดี๋ยวเราจะไปเล่น ATV กัน
ตัวนี้คือเป็นเบรกนะครับซ้ายมือของเราเป็นเบรก นะฮะ คันเร่งใช้นิ้วโป้งมือขวากด ส่วนปุ่มสตาร์ทจะเป็นปุ่มด้านล่างสุดนะครับผมลูกค้าลองกดสตาร์ทดูนะฮะแล้วก็เร่งเครื่องนิดนึงเร่งเครื่องครับนั่นแหละครับผม
ครับ อันนี้เครื่องติดแล้ว
ถ้าเราพร้อมเราก็กดออกไปแล้วก็วนซ้ายนะครับผม
แล้วก็ไปได้เลย โอเคอ่ะเราเรียนรู้วิธีการสตาร์ทรถการเบรกเรียบร้อยเพราะฉะนั้นไปเล่นเลยครับกับกิจกรรม ATV ครับ เป็นเหมือนสนาม ATV สำหรับฝึกซ้อมนะครับก็น้องๆนะครับอายุ9ขวบก็สามารถมาเล่นได้นะครับผมเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่อง ความอันตรายนะครับที่นี่ดูแล้วหลุมก็ไม่ได้เยอะอะไรนะครับแล้วก็เป็นสนามที่ทำมาเพื่อเทรนนิ่งง่ายๆครับไปลุยกันครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับกิจกรรมขับรถ ATV ครับพี่แอ๋โอ้โหถือว่า
ครับผม เป็นไงบ้างครับ
สนุกมากแล้วก็ต้องบอกนะครับว่าที่นี่นะครับถือว่าเป็นสนามที่ปลอดภัย
ครับ
เนาะสนุกมากเลยนะครับยังไงวันนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่แอ๋มากๆที่มาเป็นวิทยากรนำพาผมเล่น
ครับ
ATV ขอบคุณมากคร
ครับขอบัคุณครับ
บ พี่แอ๋ครับอีกหนึ่งคำถาม
ครับผม
สำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะครับถ้าอยากจะมาเที่ยวที่นี่วิธีการเดินทางและก็ช่องทางการติดต่อมีที่ไหนบ้างครับ
ก็จะเป็น World Wide Web ครับผม Fountain Tree Resort ครับ
แล้วก็ส่วนวิธีการเดินทางนะครับง่ายๆสมมุติว่าไม่รู้ทาง
เดินทางไม่รู้ทางเลยนะฮะมาจาก ชลบุรี
ครับ
ก็จะวิ่งเส้นบางนาครับผม
ครับ
แล้วก็มิตรภาพสระบุรีครับผม
ครับ
จากสระบุรีมาอีกประมาณ70 กว่าโลครับผม ก็จะถึงเลยครับผม
ถึงเลย ใกล้ๆนะครับหรือว่าง่ายๆนะครับเข้า Google Map
ครับ ถ้าออก ครับผมใช่ครับ
<laughs> เข้า Google Map search เจอแน่นอน
ครับ
ครับผมยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่แอ๋อีกทีนึงนะคร
ครับขอบคุณคัรับ
บ ช่วงหน้าไปหาอะไรทานกันครับผมเตรียมอาหารดีๆเด็ดๆมารอทุกคนอยู่จะเป็นอะไรเจอกันช่วงหน้าครับ
มรดกภูมิปัญญาจากรุ่นสู่รุ่น หมูกระดาษกระปุกออมสิน งานศิลปะหัตถกรรมพื้นบ้าน ที่อยู่คู่กับชุมชนมานับร้อยปี หมูกระดาษตัวแทนของการอดออม สัญลักษณ์แห่งมงคล เสริมความมั่งคั่ง ได้ถูกสืบทอดมาอย่างยาวนาน เกิดการเรียนรู้ของดี วิถีชุมชน
ตอนนั้นชุมชนเราก็ยังไม่มีอะไรหรอกค่ะ เราก็อยากค้าอยากขาย แต่เราก็ไม่รู้จะไปขายที่ไหน แล้วก็มีไทยเบฟเข้ามาพอดีเลย มาช่วยเรา ป้าได้เกิดวันนั้นนะคะ <laughs> หมูเราอะได้ออกมา เพราะว่ามีไทยเบฟเข้ามาช่วย
ไอเดียงานคราฟต์จากการสร้างสรรค์ของช่างฝีมือยุคโบราณ สู่งานศิลป์ร่วมสมัย สร้างความแปลกใหม่ สร้างรายได้กลับสู่คนในชุมชนอย่างยั่งยืน ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา
แน่นอนนะครับมาเขาใหญ่ทั้งทีนะครับกิจกรรม ATV นี่ต้องมาจัดกันสักครั้งหนึ่งโอ้โหแต่ว่าตอนนี้เหนื่อยกันแล้วนะครับช่วงหน้าผมเตรียมร้านอาหารรอทุกคนอยู่จะเป็นอาหารประเภทอะไรนะครับติดตามได้ช่วงหน้าครับ
สนับสนุนโดย บริษัท ไทยเบฟเวอเรจ จำกัด มหาชน ขนมอบกรอบตราโฮมี่ โฮมี่ อร่อยใคร ๆ ก็รู้
เล่นกิจกรรมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถึงเวลาที่ผมเนี่ยจะพาทุกคนนะครับมาหาอาหารทานกันนะครับและตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ร้านบ้านไม้ชายน้ำนะครับเขาขายอาหารหลายประเภทเลยเป็นอาหารไทยด้วยนะครับยังไงก็ตามผมเข้ามาไปดูว่าอาหารที่นี่ของเขาเนี่ยจะน่ากินขนาดไหนครับตามมาครับ คุณผู้ชมครับถึงเวลาที่ผมจะพาทุกคนนะครับมาหาอะไรทานกันแล้วนะครับมาเขาใหญ่ทั้งทีนะครับต้องมาร้านนี้เลยบ้านไม้ชายน้ำนะครับและตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับพี่ขวดนะครับพี่ขวดสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ขวดครับก่อนอื่นต้องถามว่าร้านบ้านไม้ชายน้ำนี่เปิดมาเป็นระยะเวลากี่ปีแล้วครับ
บ้านไม้ชายน้ำนี่เปิดมาประมาณ20กว่าปีแล้วฮะ
โอ้ถือว่าเป็นร้านอาหารที่เปิดมานานมากเลยนะครับ
ครับก็เป็นร้านที่คิดว่าน่าจะคู่กับปากช่องนะฮะเขาใหญ่ครับ
คู่กับปากช่องเลย นี่คุณผู้ชมครับก่อนที่เราจะพูดถึงตัวอาหารกันนะครับเราคงได้เห็นแล้วแหละว่าตอนที่เราเดินกันเข้ามาในตัวร้านอาหารเนี่ย ของเล่นของตกแต่งเยอะมากอันนี้คือเป็นความชอบส่วนตัวหรือยังไงครับพี่ขวด
อันนี้มันเป็นความชอบส่วนตัวมันเป็น ความแรงบันดาลใจตั้งสมัยเรายังเด็กๆอยู่เราเล่นของเล่นเล่นอะไรพวกนี้เราก็จะมีความคือชอบเก็บของ
อ่า
จากเริ่มจากของเล่นนะเล่นเสร็จเราก็จะเก็บแม้กระทั่งกล่องเกิ่งเรารู้สึกว่าพอหลังจากที่เก็บไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็เป็นความเคยชินคราวนี้พอเราเริ่มทำงานมีรายได้เราก็เริ่มสะสมของมากขึ้นมากขึ้น
ครับ อืม สะสมมานานยังครับพี่ขวด
ก็ประมาณไม่ต่ำกว่า40ปี
40 ปี
ต้องไม่ต่ำกว่า40 ปี
โอ้ยังไม่เกิดเลยนะครับตอนนั้นผม
<laughs>
<laughs> มาครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงร้านอาหารกันบ้างดีกว่า
ครับ
ด้วยความที่มันเป็นอาหารไทยเนาะแต่ละอย่างนี่โอ้โหดูแล้วมีความเผ็ดร้อนอยู่ในตัวมาที่เมนูแรกก่อนเลยแล้วกันครับพี่ขวดครับครับ
อ่า อันนี้คือแกงคั่วหอยขม
ครับผม
ทำพริกแกงด้วยการแบบว่าสัดส่วนของพริกแกงเนี่ยเราจะแบบใช้มาตรฐานแบบสูตรโบราณ
ครับ
นะคือแบบว่าไม่หวงเครื่องแกงอ่ะ
มาที่เมนูต่อไปครับอันนี้คืออะไรครับพี่ขวดครับ
เมนู อันนี้คือปลาดุกทอดกรอบ ผัดพริกสวนออกเป็นอาหารแบบว่า ทานกับข้าวต้องทานกับข้าวเพราะจะมีรสชาติออกเผ็ดเผ็ดนิดหน่อย
เผ็ดๆเลยนะครับ
นะเผ็ดเผ็ด
อ่ะอันนี้ข้างๆของผมครับคุณผู้ชมครับแน่นอน
หมูกรอบทอดน้ำปลา
หมูกรอบทอดน้ำปลานะครับพี่ขวด
ครับ
เป็นสิ่งที่ทุกคนชื่นชอบแน่ๆแต่สุขภาพเนี่ยก็ต้องออกกำลังกายไปที่อีกเมนูต่อไปเลยแล้วกันนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นปลากระพงผัดชะอม
ข้างหน้าของพี่ขวดเลย ครับ
นะก็เป็นปลากระพงใช้เราใช้แต่เพาะเนื้อล้วนๆนะก็ผัดกับชะอมก็เป็น
อืม
อาหารซึ่งก็เป็นที่นิยมของลูกค้าเหมือนกันฮะครับ
ครับ แน่นอนเลยอะไปอีกเมนูหนึ่งครับ
อันนี้ก็จะเป็น
เป็นแหนมหรือเปล่าครับแหนม
แหนมใช่แหนมผัดไข่ใส่วุ้นเส้น
อา
ก็เป็นเรียกว่าแหนมผัดไข่
ครับ
นะก็ทานเหมาะกับทานกับข้าวอ่ะ
ครับ
แก้เผ็ดตัดสำหรับเวลาคุณทานของเผ็ดๆก็เอานี้ตัดช่วยเผ็ดหน่อย
อา
แล้วก็เมื่อติดคอแบบว่าไม่คล่องคอก็มีต้มยำ
อาอันนี้คือต้มยำอะไรครับพี่ขวด
อันนี้ ต้มยำปลาทูสดใส่มะดัน
อืม
นี่เป็นสูตรโบราณเลยนะคือเราใช้มะดัน
อา ครับ
นะเราไม่ใช้น้ำมะนาว
อืม
ใช้มะดันแล้วปลาทูของที่นี่เนี่ยเป็นปลาทูสดจากแม่กลองเป็นปลาทูเรือโป๊ะไม่ใช่ปลาทูฟีดเป็นปลาทูซึ่งจับมาเนี่ยเราเนี่ยไปรับซื้อจากพ่อค้าที่ชาวประมงที่เขาขึ้นจากเรือโป๊ะเลย
อ๋อ ครับไปที่เมนูสุดท้ายกันบ้างดีกว่าที่พี่ขวดอยากจะแนะนำให้เราได้ดูกัน
อันนี้ก็เป็นอาหารไทยซึ่งขาดไม่ได้ก็คือหลนเนื้อปู
ครับ หลนเนื้อปู
อันนี้ก็เป็นเนื้อปูสดๆที่เราไปซื้อมาจากตลาดแม่กลองเหมือนกัน
อาครับ
ครับเป็นท่าเรือแบบเป็นแถวบางตะบูนเป็นแหล่งปู
ครับ อืม
ซึ่งรับประกันได้ว่าไม่มีสารเคมีไม่มีสารฟอกอะไรทั้งสิ้น
ครับ
เป็นเนื้อปูแล้วเราก็เอามาทำเป็นหลน ครับ
โอ้โฮเจ๋งมากและแน่นอนนะครับนอกจากอาหารนะครับทางร้านก็จะมีทั้งไม่ว่าจะเป็นเมนูเครื่องดื่ม
ก็
ขนมหวานแบบไทยๆ
ครับมีครับ
ผมได้แอบเห็นเมนูมาสละลอยแก้ว
ลอยแก้วกระท้อนลอยแก้ว เป็นลูกตาลลอยแก้ว
ครับ
ไอศครีมกะทิสูตรโบราณ
อืม
นะฮะ
ครับ
แล้วก็ข้าวเหนียวทุเรียนนี่มีทั้งปี
โอ้โฮมีทั้งปีเลย
คือถูกแพงทั้งไหนที่นี่ขายราคาเท่ากันทั้งปี
ครับ
ครับ
โอเคเลยนะครับคุณผู้ชมคนไหนนะครับที่อยากจะทานอาหารไทยมาเที่ยวเขาใหญ่ทั้งทีนะครับต้องมาร้านนี้เลย
ครับผม
บ้านไม้ชายน้ำนะครับเพราะว่าอยู่คู่เขาใหญ่มา20กว่าปีแล้ว
20 กว่าปี
ยังไงวันนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณพี่ขวดมากๆที่พาผมนะครับเดินทัวร์ทั้งในร้านนี้แล้วก็บ้านไม้วินเทจที่อยู่ข้างหลังด้วยโอ้ขอบคุณพี่ขวดมากเลยครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
พี่ขวดครับสำหรับคุณผู้ชมคนไหนถ้าสมมุติอยากจะมาทานอาหารที่นี่มีช่องทางการติดต่อที่ไหนบ้างครับพี่
ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามจองสำรองเป็นโต๊ะอาหารได้นะฮะที่ เบอร์โทรศัพท์ 0816602826 นะเป็นเบอร์ของที่ร้านนี้นะฮะ
ครับ
ร้านเราเนี่ยไม่ยากเลยฮะคุณเข้ามา ตลาดอำเภอปากช่องเนี่ยผ่านมา4ไฟแดง
อืม
พอถึงไฟแดงที่4เนี่ยเราอยู่ขวามือตรงข้ามกับสวนสาธารณะเขาแคน
ครับ
นะครับ ทางร้านยินดีต้อนรับทุกท่าน
ครับผมเจอชัวร์นะครับคุณผู้ชมครับไปครับช่วงหน้ามี
ครับ
ที่พักรอทุกคนอยู่บรรยากาศจะเป็นยังไงนะครับติดตามได้ช่วงหน้าเลยครับ
เริ่มต้นถ้าเรามองเนี่ยไทยเบฟเนี่ยคือผู้ผลิตสินค้าใช่ไหม TPR คือเป็นคนจัดการ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อไหร่ที่ผู้ผลิตสินค้านะคะแล้วก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราจะรับผิดชอบกับสิ่งที่เราผลิต แล้วก็ใช้ไปแล้วก็มีกลไกในการที่จะมานำกลับมาเนี่ยพี่เชื่อว่ากลไกแบบนี้อยากจะโปรโมทให้บริษัทใหญ่ๆนะคะมีแนวคิดในการที่จะขยายความรับผิดชอบแบบนี้ออกไปยังผลิตภัณฑ์ของตนเองให้มากขึ้นนะคะ
การที่มาทำอย่างเงี้ยทำให้จิตสำนึกคนในชุมชน รู้จักความสะอาดเพิ่มขึ้น แล้วก็รู้จักแยกขยะ ขยะเนี่ยสามารถกลับเป็นตัวเงินได้ใช่ไหมคะ แล้วก็ ทำให้ปลูกฝังนิสัยที่ดีเนาะ <chuckles> ที่ว่าจะได้รักความสะอาดแล้วก็รักที่จะเก็บ
ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา
เป็นร้านอาหารนะครับที่นอกจากอาหารอร่อยแล้วเนี่ยก็ติดริมน้ำได้บรรยากาศร่มรื่นไปอีกแบบหนึ่งนะครับช่วงหน้านะครับเราจะพาทุกคนเนี่ยไปดูที่พักกันบ้างบรรยากาศจะเป็นยังไงติดตามได้ช่วงหน้าครับ
สนับสนุนโดยคอตโต้ สนับสนุนโดยคอตโต้
ช่วงที่แล้วนะครับพาทุกคนไปทานอาหารอร่อยๆนะครับช่วงนี้ผมกลับมาที่เดิมเลย Fountain Tree Resort นะครับยังอยู่กับพี่ฟาร์มนะครับพี่ฟาร์มสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หนีไปเที่ยวมา <laughs> พี่ฟาร์มครับเดี๋ยวพี่ฟาร์มจะพาผมดูที่พักที่นี่ใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ นอกจากไปสนุกกับกิจกรรมต่างๆมาแล้วนะครับก็ในส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นห้องพัก
อ่า
ซึ่งเรามีหลากหลายโซนมากให้ลูกค้าได้เลือกพักกันนะครับ
ครับ ครับผมก่อนอื่นต้องถามข้อมูลคร่าวๆหน่อยดีกว่าที่นี่เปิดมานานหรือยังครับพี่ฟาร์ม
ได้ครับ โอ้ที่นี่เปิดมา 30 กว่าปีแล้วครับ
โอ้เปิดมานานมากแล้ว
ใช่ครับ แต่ว่าเราจะมีการ renovate กันทุกปี
อ่า
นะครับ เช่นการทาสีใหม่เปลี่ยนเตียงเปลี่ยนอะไรเงี้ยเราจะมีการ renovate ทุกปีอยู่แล้ว
ห้องพักของที่นี่เนี่ยมีกี่โซนกี่ประเภทกี่ห้องยังไงบ้างครับพี่
ห้องพักนะครับ ถ้าเราเปิดแบบเต็มรูปแบบเลยนะครับ เรามีห้องพักรองรับลูกค้าเนี่ยมากกว่า
อืม
200 ห้อง
200ห้อง
ใช่ครับแล้วก็มีโซนต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโซน
อ่ะ ครับ
Superior นะครับ
อ่า
โซนคาวบอยโซน country หรือจะเป็นบังกะโล
ครับ
หรือจะเป็นสไตล์กระโจมอย่างนี้ก็มี เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราไปดูบางส่วนก่อนก็ได้ วันนี้เดี๋ยวพาไปดูโซน Superior แล้วก็โซนคาวบอย
2ห้อง
ใช่ครับ ที่ลูกค้ามาพักแล้วมาพักประจำ
โอเค ครับผมไป Superior กับคาวบอยนะครับที่วันนี้เราจะพาทุกคนเนี่ยไปดูกันเราเริ่มจากห้องไหนดีครับพี่
เดี๋ยวเราไปที่โซน Superior ก่อนดีกว่าครับ
โซน Superior ก่อนนะครับ
ใช่ครับผม
ไปถ้าทุกคนพร้อมแล้วตามพี่ฟาร์มไปได้เลยครับไปครับพี่ฟาร์ม ขึ้นมาชั้นบนนี่คือความปลอดภัยพร้อมมากเลยนะครับเนี่ย
ใช่ครับ
อันนี้คือมีตลอดเวลาทุกที่
มีทุกที่ครับเราต้องม
ทุกห้องเลยใช่ไหม
ีทุกห้องแล้วพนักงานทุกคนจะต้องมีการผ่านการอบรมการใช้ถังดับเพลิงการดับเพลิงเบื้องต้นทุกคนอยู่แล้วครับ
ครับผมแน่นอนนะครับเวลามาเที่ยวอย่างนี้บางทีนักท่องเที่ยวบางคนเนี่ยเที่ยวสนุกจนเกินไป
ใช่ครับ
อาจจะมีการจุดไฟเล่นกันก็ต้องระวังเนาะเราในฐานะเจ้าของกิจการไป
ใช่ครับต้องระวังครับเรื่องนี้ ใช่ครับ
ถึงห้องแล้วครับคุณผู้ชมครับ เข้ามาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับโอ้โห ห้องถือว่าใหญ่มากนะครับ
ใช่ครับ
พี่ฟาร์ม อันนี้คือสำหรับโซน Superior นี่คือจะเป็นแบบนี้ทุกห้องเลยหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ ทุกห้องเหมือนกันครับมีน้ำบริการนะครับมีผ้าขนหนูบริการ
ทุก ครับ
นะครับทิชชู่สิ่งอำนวยความสะดวกเรามี
4 ท่านต่อ1 ห้องนะครับโอ้โหทีวีก็ใหญ่มาก
ต่อหนึ่งห้อง ใช่ครับ ครับ
ก็ถือว่าเป็นห้องพักนะครับที่เหมาะมากสำหรับไม่ว่า แก๊งเพื่อน4คน
ใช่ครับ
3คนก็ได้4คนก็ได้
จะนอน2 คนก็ได้นอน4คนก็ได้
ครับแล้วก็เหมาะมากสำหรับคนที่มาเป็นคณะ
ใช่ครับซึ่ง
มาจัดกิจกรรมที่นี่มาทำสัมมนาที่นี่
ใช่ครับหรือว่าจะแม้กระทั่งเป็นแบบมาบริษัทมาจัดแข่งกีฬาสีเราก็มีอาคารโล่งเรามีสนามฟุตบอลมีฟุตบอลให้ยืมมี พวกกิจกรรมอะไรครับพวกชักเขย่ออะไรพวกเนี้ยเรามีอุปกรณ์พวกนี้ให้ยืมหมด
อ๋อ คือครบเลย
ใช่ครับ
อ่ะพี่ฟาร์มเห็นบอกว่าจะพาเราไปอีกหนึ่งห้อง
อีกหนึ่งโซนจะเป็นโซนคาวบอยครับผม
โซนคาวบอยความพิเศษของมันคืออะไร
ใช่ครับก็ จะเป็นห้องคล้ายๆกันเนี่ยแต่ว่ามันจะเป็นโซนเหมือนหมู่บ้านคาวบอย
เป็นหมู่บ้านคาวบอย
นะครับแล้วมีลานจัดเลี้ยงอยู่ตรงกลาง
ครับ
นี่ไงครับ
โหอ่ะ น่าสนใจมากครับไปงั้นเดี๋ยวเราเดินไปตรงโซนคาวบอยกันครับคุณผู้ชม
ครับผม
ไปครับพี่ฟาร์มตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ตรงโซนคาวบอย
ใช่ครับ
เรียบร้อยแล้วนะครับที่นี่เนี่ยเฮ้ยเจ๋งมากนะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าเขาเป็นรูปทรงตัวยูแล้วก็มีลานตรงกลางนะครับ
ใช่ จัดงานเลี้ยงได้เลยครับ
ไปงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูในห้องกันครับคุณผู้ชม
เชิญครับผม
เราเข้ามาในห้องแล้วนะครับพี่ฟาร์มเป็นการตกแต่งสไตล์คาวบอยจริงๆนะครับพี่
ใช่ครับ ใช่ครับมันก็จะมีรูปเห็นไหมครับรูปต่างๆเป็นสไตล์คาวบอยเป็นเหมือนหมู่บ้านคาวบอยเลยครับง่ายๆ
มา ครับ เป็นหมู่บ้านคาวบอยเลยซึ่งห้องหนึ่งก็ทุกๆห้องก็จะเป็นแบบนี้
ใช่ครับ เป็นแบบนี้หมดครับผมทุกโซน
สามารถนอนได้4ท่านเลยนะครับ
4 ท่านครับ
ก็เหมาะสำหรับใครที่จะมาจัดงานเนาะ
ใช่ครับ
จัดงานสัมมนานะครับมาทำกิจกรรมกัน จัดงานครั้งหนึ่งนี่ได้หลายบริษัทเลยนะ
ได้หลายบริษัทครับ
เพราะว่าบริษัทหนึ่งก็มาโซนนี้
โซนหนึ่ง
อีกบริษัทหนึ่งก็ไปอยู่อีกโซนหนึ่ง
ก็โซนหนึ่งใช่ครับ
ยังไงวันนี้โอ้โหเจ๋งมากเดี๋ยวเราออกไปเดินดูข้างนอกกันครับว่ารอบๆเนี่ย area ของเขาเป็นยังไงครับคุณผู้ชมไปครับพี่ฟาร์ม
ครับ
วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณพี่ฟาร์มมากๆพาเรานะครับโอ้โหเดินเที่ยวดูห้องพักนะครับที่
ครับยินดีครับ
Fountain Tree Resort นะครับแล้วก็มากไปกว่านั้นพาเราเล่นกิจกรรมที่เขาใหญ่ฟาร์มวิลเลจนะครับต้องขอขอบคุณพี่ฟาร์มมากๆเลยนะครับ
ใช่ครับ ครับยินดีมากครับ
พี่ฟาร์มครับแน่นอนต้องมีคุณผู้ชมบางคนแหละที่อยากจะมาพักที่นี่
โอ้เชิญเลยครับ
มีช่องทางการติดต่อยังไงบ้างครับ
เข้าไปที่ www.fountaintreeresort.com ได้เลยนะครับในเพจของเราเราก็ไปสอบถามเราจะมีเบอร์โทรของทางเซลล์ติดต่ออยู่
ครับ
นะครับก็เข้าไปสอบถามเรื่องของห้องพักโซนไหนว่างราคายังไงเท่าไหร่ได้อะไรบ้างซึ่งนอกจากมีห้องพักแล้วยังมีบัตรกิจกรรมให้ลูกค้าด้วย
โอ้โห
อันนี้แล้วแต่เลยครับว่าลูกค้าอยากได้บัตรกิจกรรมแบบไหนสอบถามกับทางเซลล์เราได้เลย
ครับเรียกว่าครบเลยนะครับนี่วันนี้จริงๆเราพาไปดูแค่2โซนเท่านั้นนะข้างหลังของเรานี่ก็เป็นโซนบังกะโลนะครับและยังมีอีกหลากหลายโซนเลยสามารถเข้าไปดูรายละเอียดนะครับได้ที่เว็บไซต์ของทาง
นะครับ ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
Fountain Tree Resort เลยนะครับยังไงวันนี้โอ้โหหมดเวลาลงแล้วผมนะครับต้องขอขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนใจดีของเราด้วยนะครับบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนคอตไลฟ์และโฮมี่ด้วยครับและแน่นอนต้องขอขอบคุณพี่ฟาร์มอีกหนึ่งรอบคร
ครับยินัดีครับ
บ สัปดาห์หน้านะครับ The Diary มีดีที่เดินทางบอมจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนในประเทศไทยต้องติดตามกันทุกวันพฤหัสแบบนี้เวลาของเราหมดลงแล้วนะครับยังไงเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย คอตโต้